ประเทศนี้ถ้าเรามีคน เหมือนพ่อ เรามีนักการเมือง ที่เหมือนพ่อสัก 30% สำหรับผมนะส่วนตัวผมคิดว่า ประเทศนี้คงจะเจริญกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้ แต่ว่าเราเต็มไปด้วย คนที่มาแสวงหาและกอบโกยผลประโยชน์เท่านั้น ปากบอกว่า มาเพื่อประชาชนนั่นแหละ แต่ไม่เคย มีสักครั้ง ที่จะทำเพื่อเราจริงจังเหมือนพ่อ พ่อคือผู้ให้ พ่อเป็นแบบอย่างของคนที่ขยัน พ่อเป็นแบบอย่างของคนที่ซื่อสัตย์ พ่อเป็นแบบอย่างของธรรมะ นะครับ ผมคิดถึงพ่อเสมอนะครับ แหงนมองดูปฏิทินใบเก่า พ่อก็ยังยิ้ม ในมือพ่อถือสมุดปากกาและเหงื่อพ่อก็ไหลนะครับ เขียนเพลงนี้เพราะว่ารู้สึกว่า อยากบอก เรื่องราวของพ่อ ให้คนรุ่นหลังได้รู้ไว้นะครับ คนรุ่นหลังที่เขาเติบโตมากับสมาร์ทโฟน เขาไม่เคยเห็นภาพในปฏิทินด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราไม่เล่าเรื่องนี้ต่อ ไม่อยากให้พ่อหายไปกับกาลเวลานะครับขอให้พ่ออยู่ในความทรงจำของพวกเรานะครับ ปฏิทินใบเก่า